ใกล้ รุ่ง เสียงกลองดังวันพระ ชาวบ้านนั้นจะ มาร่วมจะทำบุญ เตรียมข้าวของไว้ เพื่อเอาไป เป็นทุน อาหารข้าวหวานถวายทานเกื้อหนุน แด่ผู้ทรงคุณช่วยค้ำจุนวัดวา วันพระ ธรรมสวนา ธรรมคีตาฟังแล้วจะศรัทธา ฟังธรรมดีแท้ จะช่วยแก้ ปัญหา ฟังธรรมกันเถิดจะบังเกิดวิชา เกิดญาณปัญญารู้รักษา จิตตน ศีลพิทักษา สำรวมกายา ทั้งวาจา ฝึกฝน รักษาศีลได้ต้องมีใจ อดทน ศีลแปดศีลห้ากายวาจา ยน มีสุขเป็นผล ตายจากพ้นโทษทัน วันพระ จงอย่าละกิจวัตร พึงปฏิบัติ กำหนดปัจจุบัน เพียรภาวนาเพื่อรักษาจิตมัน วันพระวันนี้บ่มอินทรีย์ฉับพลัน ถึงธรรมสุขสันต์คุณอนันต์ได้ ยน ศีลพิทักษา สำรวมกายา ทั้งวาจา ฝึกฝน รักษาศีลได้ต้องมีใจ อดทน ศีลแปดศีลห้ากายวาจา ยน มีสุขเป็นผล ตายจากพ้นโทษทัน วันพระ จงอย่าละกิจวัตร พึงปฏิบัติ กำหนดป
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยจาคุมาโมหมาลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังธนตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโรกาสนาทันจวินัยกันจตันเตทัสสาเตหยติทิโหนตุสาพันตรายะจวินาสเมนตุธัมโมทโทโยวิยตาสุสาสุสาเสติโลกัสสวิโสทิมังคังนิยานิโกธรรมธาราธดาริ สาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันปทาหังตันเตชะสาเตหยติทิโหนตุสาพันตรายะจวิอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจาตาริภูริสยุคานิอาตบุริสภุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเทตังโลกัสสา เตภาหุงสหสมพินิมมิตาสาวุทันตังคิมเมขลังอุติตะโคลสเตนะมาลังทานาติธรรมวิธินาหิตวามุนินโทตันเตทัสสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยติตสาภลาติงตาจวันเทนวัต
โตาย
สาธุสาสเนพุทธังเมวันหมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทัสสะเพปิอันตรายามิมเหสุนตาจเตหสา สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติหันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส สวาคาตาตาทิคุณโยขวเสวเสยโยโยมาคปากปริยาทิทิโมขเพโทธัมโมกุโลปปะทาทา ปิธาริวันธามหังธรรมลานัง ระวะตังวะเมตังธัมโมโยสาภาปานินังสารนังเขวมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังธัมมาสาหาธมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิตโรธัมโมทุกขาสราตาตาวิทาตาใจตาสเมธัมมาสาหังนิยาเทมิสริรันจิวิตังจิทังวันทันโต หังจริสามิธัมมาเสวะสุธัมมตังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเชนะวะเทยังสาสุสาสเนธัมมังเมวันธมาเนนยังปุญญาปัสสุตังอิทัสสะเพปิอันตรายาเมไมเหสุนตาจเตหสา โคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต
ตา
ริปุริสยุคานิอาถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตโลกัสสะ ติหันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สาธรรมโชสุปฏิปันทิคุณาภิโยโตโยธาภิโทอริยปุคลสังคเส สีราธิธรรมปวราสยกายจิตโตวันธามหังธรรมลนังวรตังวะเมตังสังโฆโยตาปปานินัง
สารนังเท
วโมตมังทุติยาโนสติทานังวันทามิตังทิเลนังสังฆาสา ธมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกขาสทาตาจวิทาตาจหิตาสเมสังฆาสา นิยาเทมิสริรันชีวิตังทิทังวันทันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสรนังมันยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสาจวัตนวัฏยังสาสุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญาปัสสุตังอิทัสสะเพปิอันตรายาเมไมเหตุนตาจเตหสาธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังติราสานมามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิทิงตันเตหสาเต หยสิทธิโหตุสาพันตรายะจวินาสเมตุสาธรรมเสนาสุขตานุโคโยโรกาสภาโภปะกิเรสเตตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังติลสานามามิพุทธานุภ
ศรัทธาเป็นปัจจัยปลื้มฤทัยปราโมทเกิดปราโมทปัจจัยเลิศ ปิติเกิดสานดวง มาร ปิติเป็นปัจจัย สงบในไตรทวารคือปัสสัทธิญาณเป็นปัจจัยสุขดำรง สุขเป็นปัจจัยพาเกิดสมาธิมั่นคงสมาธิปัจจัยทรงญาณรู้ตรงตามสภา คือยถาภูตญาณปัจจัยผ่านนิพพิทา เบื่อหน่ายกองทุกขาสังขารา ไม่แน่นอน ญาณแห่งนิพพิทาปัจจัยพากิเลสถอนเกิดญาณตามขั้นตอนวิราคะวิมุตติ ญาณ วิราคะวิมุตติ ปัจจัยหลุด กิเลสมารบังเกิดวิสุทธิญาณอรหันต์ผ่านทุก องค์